สวัสดีครับพบกับผมกบวังน้อยครับวันนี้พาทุกท่านมาดูเครื่องจักรแขนยาวครับรถขุด ตัวไอ้ก้านยาวครับ นะมาสดๆใหม่ๆเลยนะฮะวันนี้ก็มาประจำการที่ ศูนย์ระยองเรียบร้อยนะ XCMG by China Machine สาขาระยองครับสี่แยกมาบขาฮะก้านยาวมีสองตัวครับตัวสองหนึ่งห้ากับตัวสองหกศูนย์ฮะระยะสิบห้ากับสิบแปดเมตรนะวันนี้จะพามาเจาะตัวสองหกศูนย์ครับ นี่ฮะโมเดลนี้ XCMG XE สองหกศูนย์ CLL ฮะ นะตัวนี้ก็นี่เลยระยะทำการนะฮะสิบแปดเมตรบุ้งกี่ ศูนย์จุดสี่ คิว นะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะ นะ ขุมพลังสำคัญเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงกันดูนะนะตัวนี้ใช้เครื่องยนต์อะไรนะ ไป เปิดมาแล้วนะฮะนี่เลยครับ ซูมอินเข้าไปดูซินะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ โอ้โหนะห้องเครื่องสวยงามครับ ตัวนี้ก็เป็น Isuzu นะฮะ หก บี จี หนึ่ง ฮะ บล็อกนี้นะพิมพ์นิยมครับนี่ครับ Isuzu นะฮะ หก บี จี หนึ่ง ที อาร์ พี ครับ นี่นะซูมอินเข้าไปนะ Isuzu Motor Made in Japan นะครับ นะเนี่ย ให้กำลังนะนะครับสูงสุดนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิโลวัตต์นะหรือเป็นแรงม้าก็จัดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแรงม้านะ นะครับหกสูบ Direct Injection นะ Turbo Charge นะนี่ดูนะหม้อน้ำเบิ่มเทิมนะ Intercooler ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยว ให้ดูภาพรวมองค์ประกอบนะ วันนี้พาเดินแบบชิลๆอีกเช่นเคยครับตามสไตล์กบวังน้อยนะ ครับนี่มีอีกหลายตัวนะฮะจอดกันเป็นกองทัพเลยนะ นี่ฮะ เอามาจัดไว้เป็นซุ้มสวยงามเลย นะ อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูนะ ภาพรวมรอบๆคันกันนะตัวนี้ก็ ใบแท็กขนาดแปดสิบเซนนะ roller เก้าตัวนะ carrier สองนะฮะ นะครับ นะฝั่งนี้นะก็จะเป็นฝั่งฝาข้างของปั๊มไฮดรอลิกฮะ ปั๊มนะตัว main ปั๊มก็จะเป็นตัวคาวาซากินะ เค สาม วี ครับ นะ นะครับ เค พี เอ็ม เนาะ นะฝั่งนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะ ครับเดี๋ยวเราเดินรอบรอบคันนะ ดูองค์ประกอบภายในนะ ฝั่งนี้ก็จะมีเนี่ยกองนะ กองดักน้ำนะ กอง มีกองน้ำมันเครื่องนะ ก็ ทั่วไปนะ ดูแลรักษาง่าย นะ อ่ะฝั่งนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะฮะ ครับ ครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ counterweight นะก็มีการเสริมนะเสริม weight เพิ่มเติมนะนะตามหลักการนะเมื่อระยะขุดไกลขึ้นนะฮะ ก็ ก็ต้องเสริมนะตัว counterweight นะให้มัน balance กันนะอ่ะเปิดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งแบตเตอรี่นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีตัวนะสะพานไฟตัวตัดแบตนะครับ ก็จะเป็นนี่เป็นตัวแบตเตอรี่นะฮะสองลูกนะ ตัวนี้ถ้าเทียบในบ้านเราก็จะเป็น S อ่าไซส์ S สองพัน นะฮะนะครับหาเทียบได้เลยนะ สบายๆเนาะนะอันนี้เป็น แผงแอร์นะครับ เป็นแผงแอร์เนาะ แผงคอยร้อนนะฮะ ตรงนี้ต้องหมั่นทำความสะอาดนะฮะเอาไปทำงานนะพวก เศษไม้ใบหญ้านะขี้ฝุ่นชอบมาติดนะฮะก็มีผลทำให้นะแอร์ไม่ฉ่ำนะหรือบางทีอาจจะเกิดนะความร้อนสะสมขึ้นสูงนะ ต้องหมั่นนะดูแลทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองอากาศนะฮะ Donation นะ ก็ standard ทั่วไปนะครับ เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดกล่องฟิวส์นะฮะ ตัวชุดกล่องฟิวส์ต่างๆนะฮะดูแลเรื่องระบบไฟฟ้า อันนี้ก็เป็น ชุด port สายต่างๆนะฮะ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามครับ นะโอเคเนาะ ครับตัวนี้ก็ นะ เป็นตัว สองหกศูนย์ CLL นะครับเอาไปใช้งานนะงานหน้าท่านะหน้าท่าจะไปแปลงใส่บุ้งกีใหญ่ได้นะครับเพราะว่าวัสดุที่ตักมันเบานะฮะค่า density มันน้อยนะฮะ ไปแปลงใส่บุ้งกี สอง คิว ใช้งานตักหน้าท่าที่เราเห็นนะหรือช่างงานก่อสร้างทั่วไปขุด footing นะระยะทำการที่มันลึกๆนะก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับกับ คันนี้ฮะ XCMG XE สองหกศูนย์ CLL ครับ นี่ฮะมีพร้อมเสิร์ฟครับเครื่องจักรของเรานะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ XCMG by China Machine นะเครื่องจักรดีๆนะฮะ และผมกบวังน้อยนะครับทำหน้าที่ถ่ายทอดเช่นเคยนะครับ สนใจเครื่องจักรอย่างไรติดต่อมาได้นะ Inbox มาคุยกันได้คอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะ หรือว่าจะติดต่อทาง เบอร์โทรทางไลน์ก็ได้เลยนะครับ นะศูนย์แปดแปดสองห้าห้าหกสามสี่เจ็ดนะฮะ ศูนย์แปดแปดสองห้าห้าหกสามสี่เจ็ดนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะหรือว่าจะโทรคุยนะฮะ สบายๆครับผม โอเคเนาะฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับ